กันนะครับ ที่เป็นระดับของนะครับของกับอ้วงนี่ไปดูดวงที่
เนี่ยเที่ยวหน้าหน่อยนะเพราะตอนนี้ขอขออภัยเพราะว่า
แต่ไม่เหมือนกัน
มันเวลาแป๊บเดียวน้ำมันลง
สีไม่เหมือนกันดังนั้นอย่าไปเรียกกระทงตวงตวงกับของคนละแบบนะครับ
ส่งส่งให้เด็กเลยครับส่งไปให้เด็ก
เสียงก็ไม่เหมือนกันอ่านก็ออกเสียงไม่เหมือนกันความแปลก็ไม่เหมือนกันนะครับ
ส่งวางให้เดี๋ยวให้เด็กดึงไป
แล้วถ้ากระทงเอก ลอยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ให้ให้เขาวางวางลงลงน้ำก่อนแล้วให้เด็กดึงลงไป
กระทงของแต่ละท่าน นะหรือที่ได้มาร่วมด้วยกัน
วางลงน้ำก่อนครับ
ไม่ต้องแย่งกันนะครับเพราะกระไดมันชัน นะครับช่วยกันดู
ทีละชุดนะฮะทีละชุดเดี๋ยวก่อนทีละชุดทีละชุด
ช่วยกันระวัง นะครับ อย่างไรซะวันนี้ผมสำเร็จแล้ว
ไอ้น้องดึงเลยดึงไปเลยดึงไปเลย
วันนี้เราดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวง โดยแม่คงคาพระใหญ่
อันที่สองอันที่สอง
และใหญ่เหนือ
เดี๋ยวกบขึ้นมาก่อนครับประกบ
สุดก็คือเจ้าแม่โจ้ นะครับหรือเจ้าแม่จุนเทียนนะครับเจ้าแม่ท้องทะเลผู้เป็นใหญ่แห่งท้องทะเล ที่เปรียบ
วาง วางไปเลยวางให้เด็กดึงมาครับ
เปรียบเทียบใกล้เคียงกับองค์แปะเกียฮ่องเต้ นะครับท่านก็ดูเราอยู่นะครับดูเราอยู่นะครับดังนั้นวันนี้นะครับไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆนะครับมีราวก็จับกับเรา
พอพอพอช่วยจับแล้วค่ะช่วยจับแล้ว
แล้วก็โดดลงมา นะครับอย่างที่เรียนให้ทราบ
ไอ้น้องกลับมาก่อน
กระได มันมีเป็นขั้น ไม่ว่าจะขั้นบน หรือขั้นล่าง เราก็ต้องนับตั้งแต่หนึ่ง
ดึงไปเลยดึงลอยลงไปเลย
สองสาม การก้าวข้ามขั้นนั้น มีโอกาสที่จะสะดุดได้ ดังนั้นความหมายคนโบราณกาลจึงทำกระไดให้พวกเราเดิน
เอาทีนี้กระทงเล็กไปเลย
ทีละขั้นชีวิตคนเราก็เช่นเดียวกัน เราก็จะได้ก้าวข้ามขั้น เหมือนที่โบราณเขาบอก บินไม่ได้อย่าคิดว่าบินไม่เป็น
ไปเลยครับแล้วลอยลงไปเลยครับ
บินเป็นอย่าคิดว่าบินเก่ง บินเก่งอย่าคิดว่าบินสูง บินสูงแล้วอย่าคิดว่าตกไปไหน ดังนั้น
แล้วปล่อยไปงั้นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวให้
ทุกอย่างจบอยู่บนความ
ไอ้ต้นน้ำมันตีลงมา
ไม่ นะครับไม่ประมาทไม่ประมาท นี่คือหัวใจของหลักพุทธศาสนาคือความไม่ประมาทนะครับ แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ ย่อเป็นสามลักษณะ ก็คือ
ต้องให้เขาดึงไปตรงกลางมันถึงจะลอย
วินัยปิฎกพระวินัย สุตตันตปิฎกหรือพระสูตร อภิธรรมปิฎกหรือพระอภิธรรม เรียกง่ายๆตามภาษาก็คือ ศีลสมาธิปัญญา ย่อลงมาเหลือแค่สองก็คือสติกับสัมปชัญญะ สรุปเหลือหนึ่งเดียว คือไม่ประมาทนั่นเอง ดังนั้นวันนี้ท่านจะพากันตั้งใจมาลอยกระทง
วางไปเลยครับแล้วเดี๋ยวให้เขาเด็กดึงไปเพราะว่ามันน้ำมันตีเข้า
เราอย่าใจลอยนะ สำรวมกายวาจาใจ รู้กำหนด